สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก นะคะ วันนี้เจอกันตอน ดึกๆ เจอกันตอนดึกหรือตอนเช้าไม่รู้แต่ครูอัดตอนหนึ่งทุ่ม กว่าๆนะคะ ใบงานที่ให้ไป ยังจำกันได้ไหมเอ่ย ใบนี้นะคะ หน้าตาของหน้าปก เป็นแบบนี้เลย อ่ะ อันนี้ครูให้ไปตั้งแต่ตอนต้นเทอมใช่ไหมคะ แล้วครูก็มาตรวจมากรอกคะแนนเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามีนักเรียนบางคนที่ ยังไม่ผ่านในบางเรื่องนักเรียนก็ได้กลับไปแล้วก็ไปตรวจเช็คดูด้วยนะคะ ว่าเรื่องไหนที่เรายังไม่ผ่าน หรือเรายังไม่เข้าใจก็พยายามตามนะคะ ตามงาน เดี๋ยวพอมา ตอนเทอมสอง นักเรียนก็นำใบงานนี้ใบงานนี้กลับมาส่งครูด้วยเดี๋ยวช่วงนี้ครูก็จะอธิบายงานไปเรื่อยๆ อาจจะให้เป็นคลิปวิดีโอบ้าง หรืออาจจะให้เป็นใบงานใบความรู้บ้างนะคะ ถือว่าเป็นการบ้านปิดเทอมเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคนที่ผ่าน ก็ยินดีด้วยผ่านทุกงานก็ยินดีด้วยว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาพักผ่อนนะคะ ส่วนคนที่ไม่ผ่านก็สู้ๆเพราะว่าถือว่าก่อนหน้านี้คุณได้พักมาแล้วได้พักผ่อนมาแล้วนั่นเอง ดังนั้นช่วงสองสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นช่วงปั่นงานของคุณของคุณ ดึกแล้วลิ้นเริ่มพันกันอ่ะ ในเรื่องแรกใบงานที่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของการคัดลายมือ ซึ่ง ครูเชื่อว่านักเรียนรู้อยู่แล้วว่าแบบไหนคือลายมือตัวบรรจง เราไม่ได้ผ่านการเขียนมาแค่ปีสองปีใช่ไหมคะ เราเรียนเรื่องการคัดลายมือกันมาทุกๆปี ทุกๆเทอม อ่าซึ่งนักเรียนรู้อยู่ดีรู้อยู่แก่ใจแล้วว่า แบบไหนมันคือลายมือที่อ่านออกอ่านไม่ออก เพียงแต่ว่านักเรียนจะขี้เกียจไม่ขี้เกียจนั่นเอง ครูเชื่อ ต้องขอชื่นชมนัชชานะคะ แบมเจ้าแบมแล้วก็ลินลดี ที่ เวลาทำงานส่งครูสังเกตเห็นว่า ใบงานของสามคนนี้จะอ่านลายมืออ่านง่ายกว่าเพื่อนหน่อย ถือว่าไม่ทำร้ายครูนะคะ ส่วนคนอื่นๆ ถึงขั้นบางคนอ่านไม่ออกเลยก็มีนะคะ เจ้าตัวเองยังอ่านไม่ออกอ่ะใครที่แย่มากๆครูก็ได้ ยื่นใบงานกลับคืนไปให้เขาแล้วลองถามว่า ไหนลองอ่านให้ครูฟังสิเธออ่านลายมือเธอได้ไหมณตอนนั้นนักเรียนก็บอกว่าอ่านไม่ได้ค่ะครู ไม่ต้องบอกนะว่าใครมีอยู่ มีอยู่คนสองคนนี่แหละในห้องเราเนี่ยแหละที่ เขียนงานมาส่งครู แล้วครูไม่ว่าว่า อ่ะอ่านออกไม่ออก ถ้าเธออ่านออกครูตรวจให้ แต่ถ้าเธอเจ้าของลายมือเองยังอ่านไม่ออกแล้วครูจะอ่านออกไหมคะ ใช่ไหมอ่ะดังนั้นในเรื่องของคัดลายมือ ถ้าไม่เลวร้ายมากครูอย่างน้อยครูก็ให้ครึ่งหนึ่งอ่ะ ค่าปากกานะคะ ส่วนใครที่ไม่ผ่านก็ ถ้าไม่มีพื้นที่ในใบนี้แล้วก็ใช้กระดาษสมุดก็ได้หรือกระดาษรายงานอะไรก็ได้นะคะ ที่มีเส้นคัดมาส่งครูอีกสักรอบหนึ่ง เอาแบบตัวบรรจง ครึ่งบรรทัดนะคะ เราเป็นเด็กป .หก แล้ว เราต้องหัดเขียนครึ่งบรรทัดแล้วไม่เอาตัวเท่าหม้อข้าวหม้อแกง เอาตัวแบบขนาดแบบเต็มบรรทัดไม่เอาแล้วนะคะ เราใช้แค่ตัวพอดีพอดี ในมือบรรจงอ่านให้มันมันดูสะอาดสะอาดตานะคะ อ่านง่ายๆหน่อย คะแนนมันก็จะมาเอง อ่าในส่วนนี้จะข้ามไปนะคะ ลองพิจารณาดูซิว่าใครไม่ผ่านแล้วไม่ผ่านเพราะอะไร แต่ส่วนใหญ่ก็คิดว่าน่าจะผ่านนะ ถ้าไม่ไม่ไม่ได้แบบว่า ให้ใบงานไปแล้วก็ไม่ทำอ่ะถ้าไม่ทำอันนี้ศูนย์แน่นอน ไม่มีไม่มีคะแนนจะให้ อย่างน้อยๆเขียนปากกามาครูก็ยังให้ค่าน้ำหมึกนะคะอ่ะลองไปดูแล้วกันว่าผ่านหรือไม่ผ่าน อันนี้มาในส่วนของ ที่จะมาสอนในคืนนี้ เรียกว่าคืนนะ แต่วิดีโอครูอาจจะอัพให้พรุ่งนี้เช้า ไม่แน่ใจว่าคืนนี้จะอัพทันไหม อันนี้ก็สดๆเลยนะคะ ไม่ได้เตรียมอะไร ไม่มีเซตฉากหน้าไฟอะไรหน้าเอหน้าผมหน้าไฟ ใช้คำแย่ไปหน่อยอ่ะ ไม่ได้เซตไฟแบบสปอตไลท์ส่องให้หน้าขาวไม่มีนะคะ อันนี้ก็คือสดๆเลยอัดสดๆ ชุดอยู่บ้าน นึกอยากจะอัดก็อัดคลิปวิดีโอนะคะ ถือว่า อธิบายงานให้นักเรียนแล้วกันครูอัดไปแล้วสองห้องก็คือน้องป .สี่ กับป .ห้า ก็เหลือแค่คุณป .หก ซึ่งของน้องป .สี่ กับป .ห้า ครูอธิบายใบงานที่หนึ่งที่สองแต่ของป .หก เนื่องจากใบงานแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของคัดลายมือ ซึ่ง ก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายอยู่แล้ว เราเรียนกันมาตั้งกี่ปีแล้วนะคะ รูปแบบเราก็รู้อยู่แล้วอ่ะอย่างน้อยๆคัดให้เหมือนกับสิ่งที่ครูให้ไปเนี่ย แค่นั้นเองนะคะ เอาแค่นั้นแหละ ส่วนในเรื่องของคำและพยางค์อันนี้ก็ต้องบอกว่าเราก็น่าจะคุ้นเคยตั้งแต่ป .สอง ขึ้นมาแล้วไหม เราเริ่มเขียนประโยคกันตั้งแต่เมื่อไหร่ป .หนึ่ง ป .สอง จริงๆก็เริ่มแล้วถูกไหมคะ พยางค์กว่าจะมาเป็นประโยคได้เนี่ย มันก็ต้องผ่านการเรียกว่าพยางค์เรียกว่าคำมาก่อน ซึ่งก่อนที่มันจะเป็นพยางค์เป็นคำได้เนี่ย ก่อนที่มันจะเป็นประโยค เป็นความเรียง เป็นเรียงความถึงปัจจุบันที่เรารู้จักกันในป .หก เนี่ย เราก็ต้องผ่านส่วนนี้มาก่อน ซึ่งมันคืออะไร เดี๋ยวครูจะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่ง อ่ะ จากอะไรเอ่ย จากใบงานนี้แหละ ใบงานนี้จริงๆนะคะ ครูตั้งใจเอาไฟล์เนี้ย ไว้เป็นไฟล์ติวให้กับนักเรียน แต่ว่า นั่นแหละ เดี๋ยวรอดูก่อน แต่คนที่เรียนโอเน็ตอ่ะ น่าจะได้ คนที่ติวโอเน็ตอ่ะ น่าจะได้เห็น หน้าตาของใบงานนี้ในทุกๆใบนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนอื่นก็ถือว่าได้เรียนรู้ไปพร้อมกันในนี้แล้วกันเนาะ เรามารู้จักหรือมาทบทวนกันดีกว่าว่าพยางค์และคำคืออะไร พยางค์เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ เปล่งเสียงออกมาแล้วมีความหมายไม่มีความหมายก็ได้นะคะ แต่ แต่ในขณะเดียวกัน พอมาดูในเรื่องของคำ คำเนี่ยก็คือเสียงที่เปล่งออกมา แต่ว่าทุกคำต้องมีความหมาย ซึ่งองค์ประกอบของพยางค์และคำเนี่ยใกล้เคียงกันนะคะ พยางค์อ่ะมาดูพยัญชนะบวกกับสระ เช่นคำว่าอะไรอ่ะ มะ อันนี้ขออนุญาตถ้าเขียนไม่สวยลายมือเฉอะไรก็ขออภัยนะคะครูใช้เมาส์ เห็นไหมครูใช้เมาส์นะคะ ใช้เมาส์ในการ control อาจจะไม่ถนัดนิดนึง ถ้าครูเขียนว่ามะนะคะเนี่ย พยัญชนะคือมอม้า สระ คือสระอะ เนี่ย อันนี้เป็นคำหรือเป็นพยางค์คะมีความหมายหรือไม่มีความหมาย แค่คำว่ามะเนี่ย พูดว่ามะนักเรียนเข้าใจเลยไหม ทำไมแสดงว่านั่นเป็นเพียงพยางค์ถูกไหม อ่ะมาครูเติมต่อมะ ละ control ยากมากเลยอะเมาส์อะ เดี๋ยวจะพยายามศึกษารูปแบบการ อัดวิดีโอให้มันดีกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็คือแบบ ทดลองถือว่าทดลองก่อนแล้วกัน เดี๋ยวต่อไปอาจจะได้ใช้แท็บเล็ต หรืออย่างอื่น เครื่องมืออย่างอื่น จริงๆมีนะ มีกระดานเมาส์อะไรพวกนี้ด้วย แต่ว่า เอาแค่นี้ก่อนอะมะละกอคำว่าละมีความหมายไหม เอาแค่เสียงละก่อน ก็ไม่มีนะคะ มันไม่ได้มีความหมายในตัวเอง ดังนั้นก็ยังเป็นเรื่องของพยางค์อยู่ ก กก็อาจจะมีความหมายแหละ แต่พอมารวมในอันเนี้ย มันก็ยังเป็นเรื่องของพยางค์อยู่ ดังนั้นคำว่ามะละกอ นับได้ทั้งหมดสามสามพยางค์นะคะ ก็คือมะละกอ อาจจะมีความหมายในตัวมันเอง แต่ว่า เมื่อแยกกันแล้วมันยังไม่ได้ความหมายชัดเจน แต่ถ้ารวมกัน ตราบใดที่คำสองสามคำนี้มารวมกัน พูด เราจะเรียกมันว่าคำเพราะว่ามันมีความหมาย นะคะมันมีความหมายแล้วมะละกอนี่เราเข้าใจชัดแจ้งแล้ว ดังนั้นคำว่ามะละกอเนี่ยประกอบไปด้วยพยัญชนะกับสระถูกไหม หรือถ้าในคำอื่นก็ได้ อาจจะมี พยัญชนะอีกตัวที่เรียกว่าพยัญชนะท้ายหรือตัวสะกดก็ได้ หรือวรรณยุกต์ก็ได้อ่ะอันนั้นก็เป็นองค์ประกอบเพิ่มนะคะ ซึ่ง ก็เป็นเรื่องของเราก็น่าจะเคยเรียนผ่านๆมาแล้วแหละ กว่าจะมาประกอบเป็นคำและพยางค์นะคะ อันนี้ก็เอาแบบเข้าใจง่ายๆก่อนก็คือ พยางค์คือเสียงที่เปล่งออกมาอาจจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ แต่ว่า ในส่วนของคำคำคือสิ่งที่เปล่งออกมาแล้วต้องได้ความหมาย อยู่ๆจะมามาละ อันนั้นไม่ได้ความหมายนะคะแต่ถ้ามะละกออ่ะคำนี้จะเป็นคำที่มีความหมายแล้วดังนั้นคำว่ามะละกอจะเป็นคำที่มีสามพยางค์แต่มีเพียงหนึ่งคำหนึ่งคำสามพยางค์อ่ะแยกให้ออกนะ นี่คือคำและพยางค์นะคะ หนึ่งคำอ่ะหนึ่ง พอจะคิดภาพตามออกไหมคะ สาม ถ้าคิดภาพตามไม่ออกเอามือขึ้นมาเลยค่ะมะละกอเราเปล่งเสียงออกมาสามเสียง มีความหมายไม่มีความหมายเราเรียกว่าพยางค์หมด อ่าแต่คำคือเสียงที่เปล่งออกมาแล้วต้องมีความหมายซึ่งความหมายเดียวที่เขาจะสื่อใน โครงสร้างของ การร้อยเรียงพยัญชนะสระเหล่านี้นะคะ ก็คือคำว่ามะละกอ รวมกันเป็นหนึ่งคำ อ่าแยกให้ออกนะ พยางค์คือเสียงที่เปล่งออกมามีความหมายไม่มีความหมายก็ได้แต่คำคือเสียงที่เปล่งออกมาแล้วต้องสื่อความหมายชัดเจนอ่า ง่ายๆค่ะตัวอย่างพ่อเนี่ยหนึ่งคำหนึ่งพยางค์ขนม สองพยางค์หนึ่งคำอ่ะ ขนมสองเสียง อ่ะเน้นตามเสียงดังนั้นจะได้เป็นสองพยางค์หนึ่งคำหนึ่งความหมาย ประเทศไทยสามพยางค์สองคำ จริงๆไม่ตายตัวนะคะอาจจะนับเป็นหนึ่งคำก็ได้แล้วแต่นักเรียนเลย ถ้านักเรียนสามารถให้เหตุผลได้นะจริงๆประเทศไทยนี่ก็เป็นหนึ่ง หนึ่งคำได้นะอ่าเขาอาจจะไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะผิดหรือว่า มันได้ทั้งหมด ประเทศบวกกับไทยอ่าอย่างนี้ก็ได้ หรือจะประเทศไทยเป็นความหมายเดียวเลยก็ได้นะคะอ่า แม่น้ำอ่ะแสดงว่าในนี้เขาแบ่งโครงสร้างเป็นการคำผสมนะคะ แม่บวกน้ำสองพยางค์สองคำแม่น้ำแม่ก็มีความหมายน้ำก็มีความหมายผสมกัน อ่าแล้วแต่ แม่น้ำ สองคำสองพยางค์นะคะศีรษะ เราแบ่งแยกสีไม่ได้นะคะสีกับสะแยกจากกันไม่ได้ดังนั้นจะเป็นสองพยางค์เพราะออกเสียงสองเสียงศีรษะแต่มีเพียงหนึ่งคำที่แปลว่าหัวนั่นเอง อ่า โบราณวัตถุ เขาแบ่งเป็นสองคำแสดงว่าเขาแบ่งอย่างนี้นะคะแต่เสียงก็คือโบราณวัตถุมีสี่พยางค์สองคำ อ่า ดังนั้นถ้านักเรียนบอกว่าย้อนกลับไปดูคำนี้ ถ้านักเรียนบอกว่าหนูคิดว่ามันมีแค่หนึ่งคำค่ะก็ไม่ผิดค่ะประเทศไทยก็สื่อออกออกความหมายได้หนึ่งคำแล้วแต่หรือจะแบ่งแบบเขาก็ได้เป็นเรื่องของคำผสม มันผสมคำเกิดเป็นคำใหม่ อ่าอย่างเขาอย่างอันนี้ตัวอย่างของเขานะคะในใบใบงานของเขา เขาแบ่งมาแบบนี้ก็แบบนี้แหละ อ่ะ แม่น้ำเขาเอาแม่กับน้ำมาบวกกัน นี่คือคำผสม แต่เขาก็แบ่งเป็นสองคำก็คือเขาบอกว่าแม่ก็มีความหมายน้ำก็มีความหมาย หรือใครจะบอกว่าแม่น้ำค่ะ ความหมายเดียวหนูเข้าใจว่าแม่น้ำก็คือแม่น้ำสายหนึ่งอ่าอันนี้ก็ได้ ดังนั้นแยกให้ออก พยางค์ไม่ต้องมีความหมาย หรือจะมีความหมายในตัวเองก็ได้ ทุกเสียงที่เปล่งออกมา เรียกว่าพยางค์คำอันนี้ต้องต้องเลย ต้องมีความหมายเท่านั้น พยางค์ที่มีความหมายคือคำอ่ะอันนี้เขาแสดงว่าเขาแบ่งแบบนี้ พยางค์ที่มีความหมายเขาให้เป็นคำก็จะประมาณนี้อ่ะมาดูในส่วนของเนื้อหาของเราบ้าง อันนี้คือแบบฝึกของเขาเอาความรู้เพิ่ม ไม่ไม่เอาเนาะเอาใบงานของเราดีกว่าอ่ะพยางค์จำนวนพยางค์อ่ะมโนราเป็นกี่พยางค์อันนี้ง่ายค่ะ มโนราพยางค์คือเสียงที่เปล่งออกมาทุกเสียง เข้าใจพอจะเข้าใจไหมคะอ่าดังนั้นไม่น่าจะมีใครผิดนะ มะหัดสะจันเออออกเสียงได้กี่เสียง กี่เสียงก็จะเป็นตามจำนวนพยางค์นั้นเลยอ่าในเรื่องของพยางค์ง่ายนะ ง่ายเนาะถ้าง่ายครูผ่านนะคะ แก้ไขมาส่งนะ แก้ยังไงก็ได้สำหรับคนที่ไม่ผ่านนะ แก้แบบไหนก็ได้ให้ครูเข้าใจว่านักเรียนทำการแก้ไขมา เช่น นักเรียนอาจจะใช้สีไม้ก็ได้มาเขียน หรือปากกาแดง ง่ายสุดก็คือปากกาแดงนะคะ แก้ไป แก้เลย แก้ในช่องนี้ก็ได้ แก้นอกช่องนี้ก็ได้ ให้รู้ว่านักเรียนอ๋อเข้าใจแล้ว นี่คือการแก้ไขงานของนักเรียน และครูจะตรวจให้อีกที เพื่อเพิ่มคะแนนให้นะคะอ่าไปดูนะ ไปดูเองนะป .หก ครูจะไม่อ่านให้ทุกคำ เพราะว่าป .สี่ กับป .ห้า เนี่ย ในเรื่องอื่นๆครูครูพยายามอ่านออกเสียงให้น้อง แต่ว่าป .หก เดี๋ยวลองเอาไปอ่านแล้วลองไปนับเองสิว่าเอ๊ะมันมีกี่พยางค์แน่นะคะ เดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจถ้าครูเอากลับมาตรวจอีกรอบแล้วสี่เท่าว่านักเรียนไม่เข้าใจเดี๋ยวพอเทอมสองเราอาจจะต้องกลับมาชี้จุดในเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวลองดูเนาะแต่ครูว่าน่าจะง่ายนะในเรื่องของพยางค์เสียงทุกเสียงที่เปล่งออกมานะคะอ่ะมาดูอีกใบงานหนึ่งใบงานที่สามที่ให้ไปคือในเรื่องของคำแต่นี้พอมาในเรื่องของคำเหนื่อยนะคะเหนื่อยมาในเรื่องของคำอะไรแจ้งใหญ่เลยคำนักเรียนจะแบ่งกันยังไงได้บ้าง ยกตัวอย่างหนึ่งอันนะคำก็คือคำที่เปล่งออกมาแล้วต้องมีความหมายนะคะ นักเรียนจะขีดยังไงก็ได้แต่ให้ ให้ครูเข้าใจครูอนุโลมนะหลายๆคนที่ขีดมาแล้วถ้าถ้าคำที่นักเรียนขีดแล้วนักเรียนเข้าใจว่าอ๋อนั่นคือคำค่ะคือความเข้าใจของหนูมันมีความหมายสำหรับหนู ครูให้นะ สมมติอาเธอบอกประเทศแยกกับไทยอย่างเงี้ยครูให้ไหมให้หรือเธอจะบอกประเทศไทยเป็นหนึ่งคำก็ให้ค่ะครูถือว่าครูเข้าใจ อ่ะ แล้วนักเรียนก็เข้าใจแต่ถ้านักเรียนเมื่อไรที่นักเรียนไม่เข้าใจว่าเออนักเรียน ลากยาวเลยประเทศไทยปลูกนักเรียนให้เป็นหนึ่งคำ อย่างเงี้ยถือว่าผิด นะคะอ่ะลองดูซิผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครตรวจพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วม แบ่งยังไงดี ผู้ว่ามีความหมายไหมมี ราชการมีความหมายไหมมี นี่ก็ได้สองคำแล้วหรือใครอาจจะรวมเป็นหนึ่งคำอันนี้ก็ไม่ว่านะคะ กรุงเทพมหานครเราจะเอามากรุงแยกได้ไหมไม่เอาค่ะ กรุงเทพมหานครอันนี้เรารู้กัน อยู่แล้วว่ามันเป็นชื่อจังหวัดเราไม่แยกคำของมันนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นสามแล้วตรวจ กิยานะคะ พื้นที่อ่า ที่ คำเชื่อม เกิด น้ำท่วม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะ แปดคำ ครูยกตัวอย่างให้อันเดียวนะอันอื่นนักเรียนลองไป แก้ไขดู ลองดูก่อนค่ะเดี๋ยวถ้าผิดยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งประมาณนี้ก็คือ อ่า ครูไม่ได้ดูแค่ตัวเลขแต่ครูจะดูเลยว่าคำที่นักเรียนขีดมาเนี่ยถูกต้องไหมบางคนบอกทำไมหนูไม่ผ่านค่ะบางทีนักเรียนอาจจะเขียนแค่ตัวเลขมา หนูลอกขึ้นมาเป๊ะๆเลยนะคะแต่หนูเขียนแค่ตัวเลขมาไงคะหนูไม่ได้ขีดเส้นใต้แบ่งคำให้ครู ดังนั้นครูไม่รู้ว่าที่มาที่ไปที่หนูได้ตัวเลขมาเนี่ยหนูเอามาจากไหน ใช่ไหมเอ่ย นักเรียนเห็นหน้าตาของใบงานของนักเรียนเองนักเรียนจะรู้ว่านักเรียนผิดพลาดตรงไหน นะคะบางคนจริงๆบางคนเขียนตัวเลขมาหลายๆคนครูเห็นเขียนตัวเลขมา แต่ว่าไม่มีที่มาที่ไปว่านักเรียนแบ่งยังไงล่ะ เออหรือบางคนก็เห็นชัดเจนเลยว่านักเรียนแบ่งผิดนักเรียนอาจจะแบ่งเป็นประโยคเป็นวลีอะไรมาให้ครูก็ไม่รู้แต่เขาเอาในเรื่องของคำ คำคือเสียงที่เปล่งออกมาแล้วได้ความหมาย ถ้านักเรียนจะขีดเป็นผู้ผู้ว่าราชการอันนี้ครูก็ให้ หรือนักเรียนจะแยกเป็นผู้ว่าราชการอ่ะครูก็ให้ถือว่าเข้าใจนะคะ เหมือนเรื่องเมื่อกี้ของเขาอ่ะ เขาแยกเรื่องของอะไรนี่ แม่น้ำอย่างนี้ใช่ไหมเขาเขาอาจจะไม่ได้รวมเป็นคำเดียว แม่น้ำ จะเรียกว่าสองคำก็ได้ จะเรียกว่าคำเดียวก็ได้ แต่ว่าขอให้ขีดมาให้ถูก ขีดมาถูก ครูเข้าใจว่ามันมีความหมาย ครูให้คะแนน แต่ถ้ามั่วๆมา มั่วๆเมี่ยๆมา อันนี้ครูไม่ให้ หรือถ้า อันนี้เป็นกรณีว่าถ้านักเรียนบอกว่าหนูขีดถูกค่ะ แต่ทำไมครู หนูขีดถูกค่ะ ตัวเลขหนูก็ถูกด้วยค่ะ แต่ทำไมครูให้หนูผิดค่ะ อันนี้เดี๋ยวเอามาแก้ไขคะแนนตอนเจอกันได้เลยนะคะ บางทีตรวจเยอะๆไปตรวจหลายๆห้องเข้าบางทีครูอาจจะมีเบลอๆบ้าง แต่ก็ไม่น่าพลาดมากมายอะไรขนาดนั้นนะคะ ส่วนใหญ่นั่นแหละ นักเรียนจะผิดเล็กๆน้อยๆตรงที่ นักเรียนไม่อ่านคำชี้แจง ส่วนใหญ่นะ นักเรียนไม่อ่านคำชี้แจง หรือบางคนก็ ทำแบบส่งๆอ่ะ เห็นพอเห็นใบงานครูง่ายก็ เติมเป็นตัวเลขก็เติมอะไรมาก็ไม่รู้ บางคนเนี่ย หลักสิบ ยี่สิบอะไรพวกเนี้ยมีมาด้วยนะ ซึ่งเอามาจากไหนก่อน นะคะ ดูให้ดีๆ ทบทวนอีกทีก่อนที่จะให้ทำใบงาน แล้วก่อนที่จะ จบจากคลิปนี้ไปก็คือพยางค์คือเสียงที่เปล่งออกมา เสียงทุกเสียงที่เปล่งออกมานะคะ อาจจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ เน้นที่เสียง เปล่งออกมาเท่ากับหนึ่งพยางค์ เปล่งออกมากี่ครั้งก็นับไปเลย นั่นก็คือจำนวนของพยางค์ พอมาในเรื่องของคำ คือเสียงที่เปล่งออกมาแล้วต้องเกิดเป็นความหมาย ต้องเกิดเป็นความหมายเท่านั้น อ่า แยกให้ออกนะ ถ้านักเรียนขีดนักเรียนครูขีดแล้วนักเรียนเห็นว่า เออครูเนี่ยเห็นว่านักเรียนเข้าใจว่าอ๋อคำนี้มีความหมาย ครูก็เข้าใจว่ามันมีความหมาย นักเรียนก็จะได้คะแนน ตัวเลขตรงนี้อาจจะไม่เท่าเพื่อนก็ได้ แต่ถ้าขีดมาแล้วครูเข้าใจ อ๋อ นี่ไง อ๋อ เป็นคำ ใช่ใช่ นี่คือคำ ใช่ ครูก็จะให้คะแนน แต่ถ้าเมื่อไรขีดประมาแล้วบอกว่าเป็นหนึ่งคำ ได้คะแนนไหมคะ ไม่ได้ค่ะ ประคำเดียวไม่มีความหมายค่ะ ประเป็นแค่พยางค์นะคะ ดังนั้นต้องลากมาค่ะ ประเทศไทย หรือประเทศบวกไทยก็ได้ ไม่ว่ากัน อ่ะ ลองดู อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ไม่ผ่าน สำหรับคนที่ผ่านก็ถือว่าได้เรียนทบทวนความรู้เนาะ เอาไว้พบกันเรื่อง ต่อไปคือการใช้พจนานุกรมกับ คำคล้องจอง เดี๋ยวเอาไว้มาสอนวันหน้านะคะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว อัดคลิปมาหลายห้องนะคะ เอาวันละนิดวันละหน่อยพอ ถือว่าไม่ไม่ให้เนื้อหาเยอะด้วย เพราะว่าเป็นช่วงปิดเทอมนะ ถือว่าเป็นการทบทวนนิดๆหน่อยๆไป แล้วกัน เดี๋ยวเอามา ต่อกันในเทอมสองแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะป .หก สวัสดีค่ะ